ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับสีดำนะครับโอ้โหอยู่ในเว็บไซต์ พี โอ เค นะครับ สีดำของเรานะครับ ทำไมถึงมาไวขนาดนี้ครับเปิดเบี้ยคู่ครับ นะครับ เม็ดขึ้นไปกันก่อนครับ ม้ามานะครับ โคนครับโคนไป support ก่อนครับ ม้าครับ ตำแหน่งนี้ก็ เบี้ยริมครับ อ่าเบี้ยขอไข่นะครับ เบี้ยขอไข่ไปแล้วนะครับก็กินครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ เสริมโคนครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ กินไปครับ เสริมโคนครับ อ่าเม็ดต่อไปครับ นะครับ ก็ จังหวะนี้ครับม้าไปครับ เรือยึดคลองก่อนครับ อ่าขึ้นขุนครับ เกมนี้ก็เป็นม้าซ้ายนะครับ เรือมากดนะครับมากดมากดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ เปิดเบี้ย ตำแหน่งชอช้างไปครับ สีดำเสริมม้าขึ้นมาในตำแหน่งนี้ ด้วยเหตุผลใดนะครับ ด้วยเหตุผลใดนะครับ ไปครับเบี้ยริมไปครับ เอาม้าโยนขึ้นมารุกหนึ่งทีนะครับ ก็กินสิครับ กินครับ นะครับ ไปครับหลบขุนนะครับ หลบขุนผูกเรือไว้ก่อนนะครับ เสริมขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดนะครับ เสริมขึ้นมาก็ ก็น่าจะกินนะครับ จะมากันเยอะหรือเปล่าครับ ม้าจะมาอีกตัวไหมฮะ กินไหมครับ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า จะแค่ไหนนะครับ ไปครับกินเรือไปครับ นะครับ หน้าเบี้ยเราดีกว่านะครับ ไปครับต่อเลยครับ ไม่เอาไว้นะครับอ่าโอเคครับ ขุนกินครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับไปครับ เอาโคนโยนมาครับก็กินเลยครับ นะครับ กินโคนไปอีกครับอ่าก็ได้เบี้ยสีดำได้เบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ ได้เบี้ยคู่ที่สวยงามก็ไม่มีปัญหานะครับก็ เราก็แทงไล่ม้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับ สวยงามก็ให้สวยนะครับ นะครับ ก็เปิดขึ้นไปอีกครับ ปูสี่เบี้ยนะครับ อ่ะเสริมโคนขึ้นไปครับ หงายแล้วนะครับ หงายตำแหน่งกินสองหนึ่งเลยไหม นะครับ ก็ไม่มีปัญหาไปก็ เดินม้าไปครับ ขุนมานะครับ ขุนมาตำแหน่งนี้ก็ อืมเขามีจังหวะนะครับ เราเดิน ขุนขึ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวม้าเขามาย่องจับโคนเรานะครับ แทงขึ้นมาแล้วนะครับตำแหน่งนี้ก็กินครับ นะครับ กินครับ สีดำคิดอะไรผิดหรือเปล่าครับ นะครับ อ๋อจะละลายตัวหมากนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับจับกินเบี้ยริมก่อนหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ลุกครับ ก็จะมีเบี้ยกับโคนครับมากกว่าหนึ่งตัวนะครับอย่างละหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับก็ พัน พันสามร้อยกว่าๆนะครับ เกือบพันสี่นะครับพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ จะหนีออกจากเกมหรือเปล่าไหมครับเพราะว่าใน ในห้อง ตัว เอ ไอ เขาบอกว่าผู้เล่น ชอบหนีออกจากเกมนะครับ น้ำใจนักกีฬานะครับก็เล่นให้จบเกมนะครับถ้าไม่จบก็กดยอมแพ้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ แพ้ตั้งใหม่นะครับ เราเป็นนักกีฬาหมากรุกนะครับ ก็ ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้นะครับ รู้ชนะ รู้อภัยนะครับ ไก่เก้าฟ้าเวลาแพ้ ก็แพ้นะครับ แพ้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แพ้ก็คือแพ้นะครับ ผู้ชมทุกท่านก็ถ้าไม่ได้ขอเกมแพ้มาไก่เก้าฟ้าก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็มีที่ลงไปบ้างตอนที่แข่งกับ ผู้เล่นระดับแนวหน้าของของกัมพูชานะครับ ท่านนั้นเก่งมากนะครับ ไอ ดี สีแดงแป๊ดเลยครับ เกือบคะแนนเกือบ สองพัน นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ เต็มที่แล้วครับ แต่เอาไม่อยู่นะครับ ก็ดูทรงนะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ ก็น่าจะ ไม่เดินนะครับ เกมนี้ก็ชนะแบบขาดๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งก็ถ้าไม่เดินนะครับ ก็คงต้องหยุดคลิปนะครับ จังหวะนี้ลุกนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ จับขุนอย่างเดียวนะครับ ผู้เล่นของเราเชื่อเลยครับ เอ็ม บี พี นะครับ หนึ่งหนึ่งหกห้า จี นะครับ เล่นได้หนีออกจากเกมมาหลายครั้งแล้วครับ หกสิบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ครับ อินเทอร์เน็ตอาจจะหลุดก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เราอย่าไปคิดในแง่ทางทางลบนะครับ ก็ ให้โอกาสนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ถือว่าบุกดีนะครับ ก็บุก ครับ หลุดออกจากเกมไปแล้วนะครับ ก็น่าจะกดออกแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ดูแนวทางนะครับของหมากนะครับ ที่ ไก่เก้าฟ้าเล่นนะครับ ก็ มั่วๆไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นต่อนะครับ โคนกับเบี้ยนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างจะชนะสูงนะครับ ก็ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เอามาประยุกต์ในการเล่น หมากรุกของตัวท่านเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ และสวัสดีนะครับ ติดตามกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นะผู้เล่นก็คง ไม่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับ